สวัสดีครับ เราเคยรู้จักกันหรือเปล่า นะครับ
เรามาอยู่กับเกม Minecraft อีกแล้วนะฮะ วันนี้ก็มาเล่นเซิร์ฟอะไรหรอ
ทัวร์เซิร์ฟฝรั่งกันนะครับ โอ้ทำเสียงเด็กเกิน
ครับ
ทำเซิร์ฟฝรั่งกันนะครับ มาเซิร์ฟฝรั่ง
เซิร์ฟเซิร์ฟอะไรอะ ไม ไมซอมเหรอ ไมซอน
เพแป๊บนึงนะ play my sort my sort my อะไรเนี่ย .com
ครับผม เราก็จะเดินไปเรื่อยๆ ถ้าเมื่อยเราก็หยุดนะฮะ
เรา เราก็จะเดินไปเรื่อยๆ ถ้าเมื่อยเราก็โดด ถ้าครูไม่โกรธเราก็โดดไปเรื่อยๆนะครับ
มาเร็วๆมาเร็วมาทางนี้
อะไร ทางไหน
ก็อาจจะเห็นผมแหลกแหลกนิดนึงนะ จากจอคนเร็วเพราะ
ไม่ไม่เห็น ไม่เห็นพี่แหลกอะเห็นนะผมแหลก จากจอของผม
แต่ผม แต่ผมแหลกอะเพราะว่าเน็ตผมไม่ค่อยดีด้วย
พี่มีมินิเกมด้วยมินิเกมมินิเกม
ไหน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  ไปเล่นกันเปล่า
คลิกขวาที่ป้ายไม่ได้ คลิกซ้ายไม่ได้ ถ้าทางจะอยู่ทางนู้น
ผมเห็นคุณริวแหลกว่ะ
ก็แหลกอะ Hide and seek คืออะไร จะมันไปโกดครับอืมโกดครับโกดครับ
คราฟของอะไรอย่างนั้นไหม
ไป ไปดีกว่า
อ่ะ โชะอ้าว
เห็นผมไหม จะเห็นว่า skin ผมเปลี่ยน ผมไปสร้าง skin ใหม่มา น่ารักใช่ไหมล่ะ
อ่าฮะ คุณริวไหนแล้วมันมันเล่นยังไงอะนี่ไง
ไม่เดี๋ยว
อันนี้
เดี๋ยวผมจะบอกมันมีให้ค่า นี่ นี่ตรงนี้
เออ
มันจะมีล็อบบี้อยู่ เราจะเข้าล็อบบี้ไหน พี่
เอาอันกลางนี่เลย
อันกลางล่างนะ
อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยนะอันเนี้ย
ฮะ กลางล่างอะ ไม่ได้
พิบทับ
ไม่ได้
ทับ G S P
พี่อันที่สาม อันที่สาม อันที่สามล่าง สามล่าง พี่เข้ามายังสามล่าง
เฮ้ยมาแล้ว เยสโอ้โห หัว ที เอ็น ที แล้วทำไมเขาไม่ดาบกันอะ ต่อยแม่งอะ เฮ้ย คุณริว
อืม ผมเปลี่ยนชุดแล้ว อ้าว เฮ้ย ผมยังไม่ทันได้เลือกเลยเลยนะ ผมเลือกไอ้เนี่ย หัวกระจก พี่ตามผมมา ตามผมมา
เป็นไรอะเป็นไรอะ
มันเป็นนักพลีชีพแล้วพวกนี้
เฮ้ย ทำไมหลุดออกมา
ตาย เราตาย
ยังไม่ได้เล่นเลยนะเว้ย
มัน พี่
มาเอาเอาอันแรกมา
เอาอันแรกข้างบนสุดเลยอะ
อ่าข้างบนสุดเลย
ไม่ได้ งั้นเอา
อันกลาง
อันกลาง อันที่อะไร
เนี่ย อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยที่พี่ยืนอยู่เนี่ย
อ๋อ อันนี้ ได้ เดี๋ยวผมเป็นนักอะไรดี วิดีโอ แทง โซเดอร์ โซเจอร์
แทงดีกว่าวะ
เออ ผมชอบเป็นแทงนะ ไม่เอาอ่ะ
เอาคุณริวไปไหนอ่ะ
ผมเป็นวิดีโอดีกว่า
เอาคุณริวไปไหนอ่ะ
เนี่ยผมก็อยู่เนี่ย ไม่เห็นผมวะเนี่ย
ไม่เห็นอ๋อเห็นแล้วมันมันแหลกเองอะ
ค่ะใส่ชุดยังน่ารักเลย คิดดูดิ
ปะปะ เริ่มไงอะ
เริ่มคือ เอ่อ อันนี้คือกลับ เริ่มคือ น่าจะกดตรงนี้ กดตรงกลางอ่ะ กดตรงกลาง
ไม่ใช่กดตรงกลางอะมัน
ใช่แล้ว กดตรงกลางกลายเป็นหัว ที เอ็น ที ก็คือเราจะเริ่มแล้ว อ่า เริ่มแล้ว
เริ่มตีกันเหรอมามามาฆ่ากัน
ไม่ใช่นะ ไล่ตีกันเหรอ
เฮ้ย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 เอา เอาเฮ้ยเฮ้ยมันเป็นฮีโร่บาย
เฮ้ย จะมีคนหนึ่งเป็นฮีโร่บายเหรอ
อ่าฮะ
พี่ <laughs> ผมไปแล้ว พี่ก้องอยู่ไหน
ห้องไหน
พี่ก้องอยู่ไหน
ห้องไหน
ผมวิ่งวนห้องเนี่ย
พี่ตายพี่ออกมาแล้ว
ผม ผมตาย
อะไรวะอยู่ดีๆก็โดนตีแล้วก็ออกมา
มันไม่บอกด้วยว่าใครเป็นฮีโร่บายอะ
กะเผลอป่ะไปดูที่อื่นกัน
เออ โก warp spawn
ต่อสามวิอีกแล้ว
เนาะ มาแล้ว
เซิร์ฟฝรั่งนี่มันลีลาชิบหายเลย
เฮ้ย สาวนี้น่ารักอะเฮ้ย เป็นหมากัด Enderman ไหมครับ หมา เอ้ย น้องหมากัด Enderman เราไหม กัด Ender เราไหม สวัสดี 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 พี่จะ ที พี มาทำไม
มันวาร์ปไม่ได้อะ
ที ที สวัสดี สวัสดี
รับดิ
รับแล้ว มาแล้ว
อ้าวไปแล้วเหรอ
เฮ้ย น้องหมา โอ้ย น่ารักจังเลย มานี่จ้ะ มานี่ มานี่ นี่ นายแต่งตัวเหมือนเราเลยนะ
ทำไมมันไม่วาร์ปอ่ะ
ผมก็รับไปแล้วอ่ะ สาม สอง หนึ่ง
พับสปาว โอเคกลับสปาวแล้ว
มายัง
ริวอยู่ไหน
นี่อยู่ตรงนี้
ริวอยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยหันมองรอบๆดูดีผมกระโดดอยู่
ปา
ไปยังไง มาเห็นพี่แหละ ที ที วาย พิมพ์ทำไม ที ที วาย
มามาออกจากที่นี่กัน ไปดูที่อื่น
อยู่ไหนอะไปดิ รู้สึกผมดำเกินไปว่ะ
เยสแค่ตก
กระโดดตึก
ลงมา
โย
เย
สนุกจัง่เลย
มาเรามาทางนี้
พี่เดี๋ยวให้เว็บของเขาไหมหรือว่าให้ ไอ พี อย่างเดียว
ให้ ไอ พี เหอะ
เราจะอัดกันไม่นานเนื่องจากคุณเร็วมีงบประมาณในการทวงหนี้นะครับ
ง่วงเลยตอนนี้
ไม่ง่วงนะ ผมไม่ง่วง ผมมีโปรแกรมไปฝึก แอล โอ แอล ต่อ พี่ก้องจะฝึกต่อไหม เดี๋ยวผมช่วย
ไม่เอา ง่วงมากเลย พรุ่งนี้ค่อยต่อ
งบประมาณฝึก แอล โอ แอล เชียวนะ โมสาช่วยนะ
ถ้าเป็น Minecraft อะถ้าเป็น Minecraft อาจจะต่อได้อยู่ แต่ว่าถ้าเป็นเกมนั้นอะไอไอ แอล แอล ขอพรุ่งนี้แล้วกัน เพราะวันนี้เหนื่อยมาก
แอล โอ แอล มันสำหรับเล่นตอนกลางคืนนะ เอ้ย ตอนกลางวันนะ เออ ตอนนี้ตอนกลางคืน
อืม
พี่มัน โอ้ย เมื่อกี้กระแทกไมค์ขอโทษที มันน่าจะได้ยินเสียงดังปักนะ
ไม่ได้ยินเลย
เอ้า
เฮ้ย ข้าวไปกระโดดเอาข้าวเขาดิ
โดคิง โดคิง
ถ้าเป็นแค่โพนะ เราโดดเอาข้าวเขาได้ แต่ถ้าเป็นเวอร์การ์ด
อีดิท เวอร์กาด เวอร์กาด
โอ้โห
พี่ก้อง
ผมเคยเอาวิอ่า ผมจะบอกวิธีเกณฑ์ข้าวพวกที่ใช้โพนะ กระโดดขย้ำขย้ำแม่งเลย มันจะ drop เอง
อย่างนี้ครับอย่างนี้นะครับ เราจะว่ายน้ำกัน อย่างนี้ เออ นะครับอย่างนี้นะครับ
เย้จ๋อม
อย่างนี้นะครับ
เราไปหาบ้านสร้างอยู่กันดีกว่าปะ
ในเซิร์ฟเวอร์นะครับ ผมจะบอกคนทางที่ดีที่ทุกคนควรรู้นะครับ คือเรา lag เราเล่น
เป็นเซิร์ฟเวอร์ฝรั่งมันก็อาจจะ lag บ้างแหละคนเยอะมากอะ
ก็แค่เต็มเนี่ย ไม่เยอะสักเท่าไหร่ อ้าวพี่อยู่ไหนเนี่ย
พาเราไปหาที่สร้างบ้านกันเถอะ
ไปทางนู้นไป
ป่าดำ
แต่เสื้อฝรั่งมันดีนะ ไม่พุน
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวผม
มันจะแบบ
โอ้ย ผมอยากไปเอาแคนซุปเปอร์มวย
ควยซูเปอร์แมน
เอ้ย อย่าผวนดิ เดี๋ยวคนอื่นเขาได้ยิน
เขาไม่ได้ยินมั้ง
เขาไม่ได้ยิน โอ้โหผมอุตส่าห์
อาจอาจจะไม่ร่าเริงกันมากหน่อยนะ เนื่องจากว่ามันดึก
ง่วงนอน อ่า ยังไม่จบนะครับ ส่วนไอ้เรื่อง ไอ้เรื่องที่คุณครูคุณครูตาเปะนะครับ
เคล
ผมไม่เกลียดเกลียด ครูโรงเรียนผมนะพี่พี่ครูโรงเรียนผมวันนี้ผมไปซ้อม
โอ้ย
มามาพูดกับยายผมนะอือหืออือหือกระ แรดโคตร
ริวอยู่ไหนอะ
นี่ไม่ไม่เห็นหรอวะว่าพี่อยู่ไหนนะ
อยู่ที่แคนซูเปอร์มวย
<laughs> ผมมาอยู่ตรงที่พี่ออกจากแคนซูเปอร์มวยมา นั่นแหละพี่รู้ป่ะทำไมพูดกับยายผม จิรพัฒน์จิรพัฒน์จิรพัฒน์ นี่
อ้าวชื่อชื่อธีรพัฒน์เหรอ
บอกว่าจิ
ฮะ
จิ
จิรพัฒน์
อืมนั่นแหละจิรพัฒน์จิรพัฒน์พอพูด
ผม พี่ชื่อนิติพัฒน์
พอ
พี่อะ
พอพูดกับพอพูดกับยายผมอะจิรพัฒน์จิรพัฒน์นะคะอย่างนี้พอไปอยู่โรงเรียนที่นี่เธอผมผมบอกว่าครูเก็บเก็บขยะไว้ด้วย ครูบอกอย่ายุ่งเทีย แล้วมายุ่งกับผมผมวันแรกผมจะไม่ไปแข่งทักษะแล้วนะ มายุ่งกับผมนี่เธอต้องไปนะอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะ
ริวริวอย่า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 ไปถึงเรื่องนั้นเดี๋ยวเขาว่าเรานิสัยไม่ดี
ผมชอบสปอย
เนี่ยพี่อยู่ jungle jungle
ไปทำไม jungle
มันเป็นที่ที่เดียวที่เราจะสร้างบ้านได้
ไม่เอาไม่ไปไม่ชอบป่าไม้ป่า jungle สีไม่สวย
ฮะ
สีไม้ไม่สวย
นึกว่าหอไม่สวย ได้ยินเมื่อกี้
อะไรอะไรฟะ คิดถึงเรื่องตอนแต่งงานเลยเหรอพี่อะ
ยังยังไม่ได้พูดเลย
มายัง
ยังมันมันรอให้ให้เราสามชั่วโมง
มายัง
ยัง
ทีพีมาใหม่ ต้องให้ผมรออยู่สักพัก
อ่ายืนยืนเฉย
ตึงตึง
ๆยืนยืนเฉยๆเซิร์ฟฝรั่งมันอย่างเงี้ยมันกวนตีน
มายัง
มาแล้ว
ไม่มันอยู่ไกลไงมันอยู่เราอยู่ห่างๆกันไงแบบว่าห่างจากตัวเซิร์ฟไง แล้ว
ไม่แต่ทำไมเซิร์ฟไทยทีพีครั้งเดียวก็ไปล่ะ
ฝรั่งไปเซิร์ฟไทยซีพีตั้งนานกว่าจะได้มา แล้วแต่ระยะความไกลของตัวเปิดเซิร์ฟ
สัญญาณ
สัญญาณถ้าอินเทอร์เน็ตมันแรง ก็ไปไปได้หมดแหละแต่ถ้าไอ้นี่ตัวเปิดเซิร์ฟมันไม่ดีอะ
เราจะมาเดินอะไรเนี่ยทำไมไม่มีที่สร้างบ้านวะเขา world guard ไว้เกือบ world หนึ่งเลยนะเกือบ biome หนึ่งอะ เฮ้ยนั่นมันอะไรอะ
ตกลงมึงจะโอกาสแล้วกู อ่า
เฮ้ยนั่นมัน
ชาวต่างชาติชาวต่างชาติ
นั่นมัน อะไรวะ ฮารุฮิ
ไม่ใช่ผิดคน
นี่มันแดนสวรรค์ชั้นเจ็ด
ไม่ใช่ยา เฮ้ย นั่นคือ ชนะ ไม่ใช่แล้ว ผิด
อย่าอย่า
ผิด ผิดเรื่อง อย่า spoil เรื่องนี้ อย่า spoil อย่าให้ต้องพูด
สำหรับแฟนๆคลับชานะนะฮะ
เฮ้ยรู้แล้ว
ผมก็ไม่เคยรู้
รู้แล้ว
นะ
นี่คือสวรรค์ ไปจับนมเขาดีกว่า
ฝรั่งนี่เขามีจินตนาการสูงนะ
พี่ ในในแดนสวรรค์นี่เขาบอกว่าจะมีความสุขชั่วชั่วชีวิตเลยใช่ไหม
อือฮึ
เราจะไปจับนมสาวเพื่อจะได้มีความสุข ทำไงดีฟะ
เกรียนโปรไฟล์แม่ง
อืม โปรบิน
มอดไฟล์
มอดไฟ โปรไฟล์นั่นมัน ข้อมูล
<laughs> เฟล อามาเราเดินออกจากที่นี่กันเตอะ เราจะต้องมีหลักมีแหล่งอยู่
มีหลัก
เราจะได้มีเราจะได้ซ้ำแล้ว
เราจะ เราจะต้องมีหลักฐาน แล้วพี่อยู่ไหนแล้วเนี่ย
อุ้ยอุ้ย <laughs> อยู่ข้างหลัง
เฮ้ย เมื่อกี้ผมเห็น ผมเห็นพี่ไปแบบไกลมากเลยนะ
มันมันมันแหลกหรือมันบั๊กมันเหี้ยอะไรแหละ เดินมาตั้งไกลแล้วมันเอาเอาเฮ้ย เดินมาแล้วกลับมาอยู่ที่เดิม
เหมือนผม มัน มัน มันเซอร์ มันไอ้นี่ auto save
เฮ้ย เดี๋ยวจะทุบ เครื่องโคโลแม่งทิ้งซะเลย
แต่ปรากฏว่าเราจะไม่ได้สร้างบ้านนะครับ เออพี่
ปาปา
พี่ เซิร์ฟเวอร์ที่พี่ไปเล่นกับไอ ไอที่สองคนนั้นมันคุยกันไม่สนใจไม่เห็นหัวพี่อะเซิร์ฟไหนฟะ
อ๋อ เซิร์ฟโนไอพี
เซิร์ฟของใคร
ของพี่
เดี๋ยวเราจะไปค่อยไปเล่นกัน เราอ่านเซิร์ฟนี้เสร็จก่อน โอเค จบแค่นี้แหละ เราแค่มาพาทัวร์เซิร์ฟเฉย
อ้าว เย่เฮ้ย เดี๋ยวตัดแล้วไปต่อเซิร์ฟนั้นดีกว่า
ๆ ฮะ
ตัดแล้วไปต่ออีกเซิร์ฟนั้น
ไม่เอา มันเป็นไฟยาว
อ่าป่าป่าบายบาย
แป๊บนึงมา
กิ้วกิ้ว
เอฟ ห้า ก่อน พี่ มายืนดีๆ สวัสดีครับ เราเคยรู้จักกันหรือเปล่า หน้าตาคุ้นๆ
คุณเรียวหันหน้ามา จุ๊บไปเลย
อ้าย ไปแล้ว
<laughs>
<laughs> ดีนะวิ่งไปก่อน โอเค จบเพียงเท่านี้ครับ บ๊าย